ขอสวัสดีทุกท่านจากอำเภอปากคาดครับ เราอยู่ที่ ร้านลูกเขยครับ Good morning from Pakkhat district. We are at ลูกเขย Restaurant. เหลืออะไรครับที่สั่งไปเมื่อกี้
เหลือแต่อ่อมอย่างเดียวจ้ะ
เหลืออ่อมเนาะ อันนี้ใช่ไหมอ่อม ก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วครับ จะให้ดูครับว่าที่นี่มีอาหารแปลกอย่างหนึ่งคือจังโก้ครับ ผัดจังโก้คืออะไรครับนี่ครับ We call จังโก้
เรียกว่าอะไร ไม่กินนะ
เอาไอ้ภูเขาทองได้ไหม
มันเป็นเหมือน
ผัดจังโก้เป็นยังไงวะ ไม่เคยได้ยินเลย
ละพากับตะไคร้
เป็นหมูปะวะ หมูหรือเนื้อ
ที่
หมูอันนี้สั่งหมู
มีหมูกับเนื้อแต่พี่สั่งหมู
มีหมูมีเนื้อ สั่งหมู
อันนั้นอะไรพี่ ต้ม
เบียร์เนี่ย
ต้มจืด
อันนี้ต้มจืด
ก็เจอพิเศษ
ไม่รู้อะ <laughs> เรียกอะไรก็ไม่รู้
เหมือนผัดเผ็ด เนาะผัดเผ็ด
ต้มจืดนี่ครับ
แก่ที่ไหนไม่ใช่
แต่ไม่กดเลยนะ
ต้มจืดอะไรวะ
ไม่ส่งเรื่องทำอะไร
ต้มจืดไทยผักกาดดอง
จิมจูชัย
ไม่เคยเอาขึ้น
อะไรนะ
พี่ไม่เคยเอาขึ้น
ไม่พี่รู้แผน
อืม
เอามา
โอ้สวงเลยเหรอ
เอ้ยไม่สวย
ลวงเลยได้ยังครับ ได้แล้วไปหาให้
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อืม
ตัวเล็กเนาะ
ครับปักแบนเล็กๆ โอ้ยมึงขับรถกูเฮียเมื่อคืนแว่นกูพังเลยสัส
ไม่ยัง มึงวางไว้ต้องบอก
เออ มึงทับนั่งทับแม่งขากูงวยเลย
บางคนไหนบอกคนข้างแล้วบอกคนนั่งข้าง
มันนั่งบอกคนข้าง
เรื่องคนข้าง
เออ
นั่งมานั่งในตัว
ผู้ใดผู้หนึ่งเหรอ ขาเข้เลยนะมึง
ขาเก้
เยอะเกิน
เป๊ะดอก
อันนี้เดี๋ยวเก็บไปทานต่อนู่น เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูด้วยแอนสั่งสุกี้น้ำ ใส่ไข่อย่างเดียว ไม่ใส่เนื้อสัตว์ใส่ไข่อย่างเดียว
เอ๊ะ แล้วเปลือกมันไปไหนพี่ หรือมันเขาต้มก่อน
ก็ต้มแล้วก็ต้มพะโล้มาแล้วก็มาซีลไอ้เนี่ยเป็นสุญญากาศเนี่ย
มาดูบ่แล้ว
ไม่อยากกินกระแจวฮอนเหรอ
อยู่นี่ เมนูนี้เขามาทำให้เฉยครับ
อ๋อ
โรงพยาบาลมาทำให้แต่ว่าไม่มีอยู่นี่ผมเคยถามแล้ว
เนาะ
กะเพราไก่ไข่ดาวน้ำเนี่ยไม่มี เพราะว่าโรงพยาบาลเขามาทำให้เฉยครับแต่จริงๆไม่มีเมนู
อืม อ้าวทำไมมีก็ทำไม่ได้ยากไม่ใช่หรอ
นะครับ
กะเพราไก่ก็ทำไม่ยาก
แต่ว่าไข่ดาวน้ำไม่มี
เอาเส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว
ไข่
เส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว
ใส่ไข่อย่างเดียว
ได้ค่ะ
ไข่ดาวน้ำไม่มีก็ได้
นี่แหละเป็น ได้ได้ได้ อืม โอ้มีทุกอย่าง โกหกว่า
แต่ร้านนี้อร่อยวะ
เนาะ
ทำดีทำดี
โก้เลย
จังโกจังโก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 
ได้กินอันนี้ไปได้หนึ่งพักนั่นน่ะ
ปลาเอี่ยง
โอ้โหเขาไซส์มากน่ะ
ใส่มือ
เออ แม่นอ่ะ
ว่าเขาอะ เขาอะ
ฟุตบาทนั้นหรือเปล่าที่มึงใส่ที่มึงชี้กันอะ
แน่นน่ะล่ะเป็นห้อยดำๆอยู่น่ะ
เป็นแหลม
แหลม
ตั้มแตก
เป็นมุมฟุตบาท
อืม
ใส่อะไร
อู้ดีล้อไอ้
ถึงว่า
แบบ หล่อบลูโดมาเนาะ
เผลอช่วงหนึ่งครับเงี้ยเมาอะไร
ให้ตักง่ายๆนะครับ
ใส่ปักเดียว
ช่วงล่างเป็นไรบ้างล่ะ
นี่เป็นอะไรมัน
ได้ มันเป็นไอ้ไขนาฬิกานะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวลองถ้าไม่ได้เดี๋ยวผม มันตูดไปมั้ง
มันงอยอะเตะ
เดี๋ยวผมไปถามดูไอ้ให้ดูมันเป็นไอ้พวกไขนาฬิกา เล็ก
ได้อยู่
นาฬิกากับแว่นเนี่ยอันเดียวกันนะใส่กันได้
เขาผมบอกไปแล้วขอลอง
ถ้ายางรุ่นนี้ปาดไม่ได้เพราะว่ามันแตกตรงแค่ตรง
เป็นแก้ม
ขอบครับปาดไม่ได้
จบเลย
จบเลยซื้อใหม่อย่างเดียว
ต้องเปลี่ยนสองเส้น
ตอนนี้ใส่ยังอะไร
ยางอะไรวะ
ต้องใส่สองเส้นเปลี่ยนสองเส้น
นี่
หน้าใช่ไหม
ได้เปลี่ยน คุยกับเพื่อนแล้วไปเปลี่ยนร้านเพื่อนเนี่ยบอกเส้นเดียวได้ไหมบอกได้
ไม่
แก้มแตกเลยเหรอ
มันไม่ balance กันเส้นเดียว
มันไม่ balance เนี่ย
นะครับ
ต้องเปลี่ยนสอง
เปลี่ยนเป็นคู่
เปลี่ยนเป็นคู่ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนคู่ใช่
อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่ถึง3 เดือนเลยเนี่ยเปลี่ยนตอนธันวาเนี่ย
ตั้งใจ
เพิ่งเปลี่ยนตอนธันวาเนี่ย
เมาอย่าไปหาขับนะเมื่อคืน
ใคร
ทำอีกกำเลยเนาะเอามากำกันเลย
นอนด้วยกันเหรอเนาะ นอนด้วยกันเลย
นอนรัน
นอนอยู่ร้านเลยนอนสบายเหมือนบ้านเจ้าของ
เรียกว่า ฟุตบาทผมประจำครับผมปีนประจำเวลาเมาประจำบ่อยมากแต่รอบนี้ยังไม่เคยแตะรอบนี้แตะเพราะมันเป็นเหลี่ยมพอดีครับ
มึงชอบเลย
ประจำฟุตบาทเนี่ย แต่ส่วนมากจะเป็นเวลาเลี้ยวครับเวลาเลี้ยวอย่าโดนขึ้นประจำแต่วันนี้คือขับตรงด้วยว่าใส่ฟุตบาทได้
เปลี่ยนรถมา
<laughs> รอบนี้
เอารถกระบะรถใหญ่ๆ
ไม่เอารถบาทแล้ว
โอ้ยสารวัตรพาตะลุย AEC เมื่อคืนสนุกสนาน
เมื่อคืนก็ดูทรงแล้ว
ลาบปลานะครับ
ครับ
ลาบปลา
รู้อะไร
นี่อันนี้อ่อมไก่ครับ
ว่า
เดี๋ยวเอาเสื้อแบ่งให้ทำไม
อะไรลาบปลา
หน้าปาก
อันนั้นอะไรออม
ไปหมดแล้วเนี่ย
เอาไกล
โอ้ได้
แซ่บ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 
เมื่
เอาไกลแถบนะ
อืม
เด็ก
อวานดูทรงแล้วไม่น่าไปต่อแล้วแต่ละคนย้วยอะ นี่โคตรเมาเมื่อคืน
เออ
พี่เมาไหม
เมาจะเหลือไอ้เหี้ย2 ลิตรอ่ะหมดเลยเนี่ยแล้วกินเบียร์ไปก่อนอีก
ก็ยังไปอ่ะ ยังไปกันต่ออ่ะ ผมว่าเป็นหลับโชว์เลย เฮ้ยเอาอ่อมไก่เทดู
อูหลับตั้งแต่อยู่ร้านแรกแล้ว
อืม
ผมฝันเลยแหละ
ใช่ไหม แล้วก็ตื่นมาพร้อมกันลุกขึ้นเต้นกันนะ
เออ พาไปต่อไปอย่างเดียว
ลาบปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวทางไม่อร่อยอ่ะ
ปลาคังหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ใช่ลาบปลาคังหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเป็นปลานิลนะครับ
ปลา
นี่ครับ
ปานิน
อ๋อ
ครับผม
ออมออมออม
เป็นแล้วแซ่บอ่ะ
พี่โจกลับกรุงเทพวันไหนครับเนี่ยครับ
อืมเดี๋ยววันนี้นอนขอนแก่นคืน ไหวเปล่า
นอนไหนพี่
แต่เดี๋ยวเอง
สรุปพี่โจนอนไหน
คุณ
อาจจะพอพานมั้ง
น่าจะแถวน่าจะพอผ่าน
อืม
เพราะว่ากินร้านตรงใกล้ๆอะ
เขาแถวๆนั้นใช่ไหมคะ
เออร้านใกล้ๆก็สวยน่านั่ง
โอเคนะ
ทำไมเป็นนารากุลนะวะ
กินมอนะ
แถวหอการ
ไม่เป็นนารากุลนะวะ
มันไม่มีอะไรอ่ะ
มันไม่ค่อยเพลงมันไม่ค่อยนี่มันไม่
ไม่เอาเลยคุณ
บอยโค
แนว
ไปเพลินๆดีกว่าร้านเพลิน
เอ้ยเหรอ
มีคน เด็กเสิร์ฟสวย
เออเด็กเสิร์ฟสวย
ๆไป
ร้านอะไรนะ
เพลินเพลิน
เพลิน
เพลิน
ใกล้ๆใกล้ๆพอพานใช่ไหม
เช่นเดียวกันนะครับ
ๆ
อืม
ร้านหน้า
อืม
ไม่หนักมาก
ตังกระดานนะ
สวงเลย
ไม่มีด่านนะ
ไม่มีด่านเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีพี่แถวนั้นไม่มี
ราคาก็ไม่หนักมากสบาย
อืม
ไม่รุ่นไม่รุ่นนั้นไม่รุ่น
มันอยู่ใกล้ๆกับ
ถ้าไปหน้ารักคุณเนี่ยโอ้คิดหนัก
เออ
รอบก่อนไปร้านไหนนะพี่ อันนั้นก็7,000 8,000 10,000
อืม ไอ้ตรงนั่นไงตรงแรกนะ
ลาบปลาอร่อย มันโลมันโลโฮม
โฮมเหรอ
โฮมโฮมอืม
โอ้เหล่านั้นก็หนัก
อืม
เป็นหมื่นเลยเหรอครับกิน
อืม
7,000
อ๋อ
อ๋อ
8,000 ไม่
ที่โฮม
ไปเยอะเหรอครับ
รวมเหล้านะเหล้าข้างนอก
ไปกันเยอะเหรอ
มึงเรียกเด็กมาดิ
8-9 คน ไม่มีเด็ก
มีเด็ก
เด็กที่ไอ้โอบอาร์มเว่น
อ่าฮะ
พิจิระ แบงค์
บอกอาร์เมนท็อป
ท็อป นะแปดคนมั้ง
ก็ประมาณ8-9 คน
อืมแปดคน ขนาดเล่าไปเองนะ
เหรอ
เล่าข้างนอกหมดเลย
ก็ราคามันก็พอกับ
เหลือคนละพันนะ
CDC อ่ะแบบนั้นนะนะ
อืม
ก็พอๆกับนารากุล รับไป อันไหนแซ่บ
ลาบลาบลาบครับ
หน้าปลา
ผมนั่งรถไปคันเดียวแหละเพราะว่าไม่ต้องไปหาที่จอดวุ่นวาย
ครับ เดี๋ยวมีคนมารับ ต้องดูเป็นหนังสือป่ะ
ต้มไก่อ้อมไก่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกลับก็ ไปกินไอ้นั่นก่อน
หาเจอ
อาหารเจ ร้านนั้นน่ะ
ไออะไรนะไผ่ทองเลย
อยากไปกินไอ้นั่นน่ะหมวกเขาอร่อยอ่ะไอ้นั่นเรามันไม่ตอนหลังไม่เจอเที่ยวหลังไม่เห็น
หาเจอซอย5
อุ้ยพี่ขอผักอันนี้หน่อย
ครับผม
เขาเรียกว่าผักอะไรติ้วเหรอ
ฝั่งนี้นะครับ
ผักติ้ว
ใช่
ได้แล้วพี่เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ
มันเหมือนใบชมพู่เลย
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่แน่นแล้วต้องบอกจะเอาตัวเล็กๆให้
ผักติ้วหรือผักเม็ก ผักติ้วหรือผักเม็ก
โอเค
อ่าผักติ้วนะไอ้ใบเหลืองๆใช่ไหม
ใช่ไหม
เนี่ยใบเนี่ย
ผักติ้ว
แซ่บเหรอพี่
ผักเม็กเป็นยังไงเออเป็นเหมือนใบชมพู่
พี่วันนี้เราแวะคำชะโนดปะเนี่ย
แวะค่ะ
เอ้ย
ไหมแม่
ก็เดี๋ยวจะเอาหูไปฝากไว้นั่นนะ
จ้างจ้าง
จะดูหนังไหม
ดูหนัง
ไปนอนในคลองขังไหม
ทำไมต้องปั่นกูมีเนาะ
ผู้สาวดาวะ
เข้าไปไม่เข้าเลยฮะ
ผู้สาวดาวะ
ได้ไปเลย
ดาวมึง
โอ้รอเที่ยว
ได้ ได้ดูเมื่อ กินเราได้ดูเยอะหรอ
ยางแตกดาวะ
อย่า
ไม่ใส่ได้ไงมันเป็นแหลมพอดีเว้ยถ้าเกิดมันเป็นแบบ
อืม
ยาวๆนี่คงอึดแล้วก็ออกมาได้แม่งมันเกิดเป็นเงี้ยงเลยจึ๊กเข้าไป
ห้อยดำๆเลยว่ะ
แตกเลย
มันชอบขับโฟวิวไง
ไอ้ที่น้าวุฒิเอามาแชร์เมื่อในชัยประการอ่ะมอไซค์ที่ว่าบิ๊กไบค์ที่คว่ำกลางที่อ่ะ
หาโค้งอ่ะ ครับ
เป็นร้อยเอกนะอยู่เชียงใหม่ คนข้ามถนนตัดหน้า หลบเฉียวเสร็จแล้วมอไซค์แบบ ล้มไงตัวเองกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้า
อืม
คาที่เลย
ที่เชียงใหม่มันมีไอ้เนี่ย
เปิดใหม่
หน้าโรงเรียนอะไรนะที่ดังๆเมื่อก่อน
อืม
โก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 
อ่า เมื่อก่อน
เงี้ยเงี้ย
ไม่ประมาณปีที่แล้วมั้งปีสองปีอ่ะ
กินไหมอ้อมไง
นักเรียนข้ามถนนนะคะ
อืม
แล้วมันมีบิ๊กไบค์อ่ะ
ข้าวเหนียว
แล้วก็หักหลบ
ซีอิ๊วนะครับใช่ไหมครับ
แล้วก็ นั่นแหละ
อย่างเดียวเลยนะครับ
เดี๋ยว
ครับผม
คือ แล้วไง
อะไรนะคะ
ผมก็ผมแถมทางร้าน
หลายคน
ก็ไอ้
โอ้แถมเหรอ
บิ๊กไบค์ก็อายุ 20มั้งเออแล้วก็หักหลบหักหลบแล้วก็
ของแถมของแถม ใส่กระต้มสองถ้วยเนาะมันอิ่มแล้วยังลงเลย
ล้มอ่ะฉลับ
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
พวกบิ๊กไบค์
นี่ลงมาเนี่ยนี่
แล้วก็น้องของเพื่อนนะคะน้องสาวเพื่อนก็ตาย อยู่หน้ามอ
ไฟกับมอเตอร์ไซค์
ไม่ค่ะข้ามก็คือรถเสียอยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะแล้วทีนี้เหมือน ประมาณก็เรียกเพื่อนอะ เฮ้ยเนี่ยรถเสียอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็เลยข้ามถนนมา แล้วก็โดนบิ๊กไบค์ไอ้เนี่ย
โดนชนเหรอ
ใช่ค่ะอยู่หน้ามงฟอร์ตประมาณปีที่แล้วน้องสาวเพื่อนตาย
แล้ว เป็นไงบ้างพี่
ซื่นปะ
ตาย <laughs> ตายทั้งสอง
น้ำหอนน้ำซื่นปะเออมันก็ซื่นมันก็กินเนาะมันซื่นหรอ
มอเตอร์ไซค์ก็ตายใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ค่ะ ก็น้องคนนั้นก็ตาย อายุแค่เท่าไหร่เอง 18 นะ
จืด นี่ แรง จืดจืด
กำลังจะเข้ามหาลัย
อืม
หน้าตาดีนะ
เต้นปะ
อืม
อ๋อ วันไปหาไว้เต้น
นี่ก็หนัก
อะไรวะ
เมื่อเช้าโจ้ตื่นมา โอ้ฝนจะตก
ไม่ใช่ คือราคา
ไม่
อ๋อโจ้นอนเมื่อคืนโจ้นอนที่
ไม่รู้
มันไม่รู้เรื่อง
นี่ใช่ไหม
เรื่องครับ
อืม
ผมจะตกผมตื่นประมาณ7 โมงครับ
เออ
7 โมง
โอ้ยผมว่าพี่ไหลฮะ
ไป
เมาแล้วก็นอนเหมือนคุณ สบายเหมือนบ้านเจ้าของ
ไม่รู้เรื่องเลยเมื่อคืนว่าผมไอ้คุยว่าทา
เพิ่งรู้ตอน2 ทุ่มเองมั้งแชร์กัน
หูท้วงปวด
ครับ ไม่เป็นไร มาแล้ว นครพนมติดกับบึงกาฬใช่ไหม
นี่ก็เดี๋ยวใกล้ไง
ใช่
เกือบ200 กิโล
200 โล
ก็เลยเพกาไหม
เลยบึงโขงหลง
ลง ใช่ไหมปะ
เซกามันไม่ได้ติดเซกาอยู่ข้างในบึงโขงหลงไม่ติด
ไกลเซกา จากนี้ไปเกือบ 200
เซกาติดนครพนมเอ้ยติดสกลนครเซกา
เคยไป อะไรวะ
ติดสกลเซกา
เห็นเขาพูดกันดังมีอะไรดีเซกา
เซกาตอนนั้นเขาก็ไปเที่ยวโขงหลงกันนะพี่ บึง
มีน่าจะเป็น
บึงโขงหลงนี่เป็นไง
บึงน้ำธรรมดาครับบึง
บึงน้ำธรรมดาเขา
เหมือนทะเลสาบอะไรเงี้ย
ออกข่าว ว่าเคยเห็นคนถ่ายคลิปพญานาคอะไรเงี้ย
อืม
คนก็เลยแบบแถวนั้นก็จะมีแพกินข้าวกินอะไร
พวกร้านอาหารมีครับริมน้ำ
ร้านอาหารริมน้ำร้องคาราโอเกะ เล่นน้ำได้
เคยไปอยู่บ่
เอซี
อีซี
เคยไปบ่
แต่วันนี้เข้ามาคือ ลง
โอ้
สร้างคลองเคยไปไหม
ข้างคลองเคยไปไหม
ถ้าความไม่ได้ใกล้
นะ
เคยไปปะ
เคยไป
จากตรงนี้ไปไม่ไกลนี่
มันมีบึงมี
ประมาณสัก
70
70ครับ
ใช่จากตรงนี้ไปไม่ประมาณ
จากนี้พรหมวิสัย 45
มันเขตอุดรนี่สร้างของ
70
อุดรสร้างคอม
มันจังหวัดอุดรทางคอมอ่ะ
จากนี่พรหมวิสัย45แล้วพรหมวิสัยครับประมาณสัก30 กิโลประมาณนี้ครับ
เมื่อก่อนโซนนี้อย่างพี่ผู้ใหญ่เมื่อวานเนี้ยพี่เขาบอกอ่ะมันเป็นสีแดงแล้วก็มาลดระดับเป็นสีชมพู
ครับ
แต่ก่อนยิ่งแถวไอ้อำเภอศรีวิไลครับแต่ก่อนหนักพวกไอ้นั่นก็อยู่กันเยอะเขาสู้หนักแต่ก่อนนี้
โอเค
พวกนี้ก็ยังมีครับหลงเหลืออยู่ พวก ไอ้ ลูกหลาน
เออ
ลูกหลานก็ยังมีอยู่ ประมาณนักกี่ปีย้อนหลังไปยังมีอยู่นะประมาณสัก10 ปีย้อนหลังยังมีอยู่ เลย
AEC AEC AEC
ไม่ได้อ่ะ
ฮะ โอ้กินอยู่
กำลังช่วยกันลุมอยู่พี่
ใช่ กำลังแสมกัน
ลุยโจ้
โอ้
กำลังแสมกันอยู่
เหลือห่ออย่างเดียว
เออ เอาวัดกัน
นี่สั่งข้าวเหนียวมาเลยเหรอ
สั่ง
แมวกินกลับอย่างเดียว
กินรองท้องไปก็ดีนะกินรองท้องก็ดีมันจะได้นี่ไง
อันนี้ไม่เห็นไม่เห็น ผมกินแต่เช้าแล้วไง ข้าวต้มสองถ้วย
อ๋อ
ไอ้นี่นะ
อันนี้นี่ไม่นอนยังกินเลย
ไอ้นี่ไม่
ไม่ได้ใส่รสดีเลย
AEC เมื่อคืนก็งี้แหละเฮียเอ้ยเมา ไม่รู้เมาอะไร
ยังส่วนหนึ่งว่า เฮ้ยน้องรถจะได้ชิ้นส่วนน่ะ
ผู้สาวก็แซวเขาบอกเขารับอ่ะ
จักจำไม่ได้ เดี๋ยววะ มีเจ้านะ
มันกับประกล้าแซวหรอกวะมันเห็นเขารับแซวปานบานจะของเนาะ
ไม่ลองเพลงอีกเนาะเมื่อคืนนี้เนาะห้องบ่
น้อง
มองไหน
ของร่วมกันนะ
ตัวร่อง หยุดแค่จาเลยตัว
แม่นจะบอกว่าแม่น
รถแค่จาวาสนาบ่ได้ดีดาว
บ่แม่นบ่ได้ห้องบ่ได้ห้องบ่ได้ห้องจำได้อยู่ว่าบ่ได้ห้องเพลง
เอาวะ
ขึ้นนั่น ร้านแรกในห้องร้าน
ลองหลายเพลงอยู่อะ
สองไม่ห้อง
ร้านแรกเรา
ร้านร้อง
ขึ้นมายาวเลย
อืม
เออเห็นบอกเพลงเดียวเพลงเดียวแม่งไม่ลงเลยเฮีย <laughs> อยู่บนเวทีเลยสัตว์
ประจำเลย
เมาอ่ะให้จิ้มเพลงจิ้มกันไม่ถูกแล้วทุกคน
มีช่วงนึงแซวๆน้องลูกเจ้าของร้าน เพียวขึ้นเลยนะ คอขึ้น
ใครแซวใครแซว พูดแซวเหรอ
แซวก็เรียกบ่อยนะ
แหละก็จะนั่นแหละ
ไม่รู้ว่าพอนั่งอยู่ตรงนั้น
เออเองพ่อมาเองเออกูแตกคนละทางเลย
วงแตกเลย
แต่ว่าชินแล้วก็โดนแซวบ่อยนะน้องพลอยโดนแซวบ่อยเพราะว่าแกเขาเป็นเด็กเสิร์ฟเลยเขาโดนบ่อยเขา
อ๋อ
แซว
เขาคงชินอะเนาะ
ชินแล้ว
เออ
เห็นไปเอาลูกซองแซวลูกซองอยู่
ไอ้เหี้ย
ทนไม่ไหวขึ้นมาเล่นเลย
อืม
กีตาร์โซโล่
เมื่อก่อนเมาๆก็ขึ้นไปร้องเพลงคู่กับน้องพลอยด้วยเนี่ยแต่ก่อนเมา
แต่เมื่อวานเรากินเยอะเกิน เล่นหมด2 ขวดใช่ไหมพี่
2 วันแล้ว
เล่น2 ขวด
แล้ววันตัดไอ้นี่ไปไง
อืมเมื่อวานตัดไอ้หูไปด้วย
ชิงชุน ขวดกว่า
แล้วก็มีพี่แอนมีสี่คนเนี้ย
แชร์ไปหนักเลย เมา
เมาทุกวัน
Easy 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 เนี่ย
เอออยากความสงกรานต์ที่นี่เลยเนาะเนี่ยเนาะเนี่ยเนี่ยข้างหลัง นี่ก็เอาดินี่ก็เอาดิ
เอาวะ
ถนนหอมไหมเมื่อคืนนี่
แป้งกับบะหมี่ดิ
เมื่อคืนนี่ ทั้งหอมเมื่อคืนนี่ พูดได้
เอาตัวหอมอยู่ป่ะ
ว้ายหอมหอมหอมหล่อเนาะ หอมแม่งมันเหรอพูดหรือเซลใช่ นั่งไกล
แต่ก็ไม่แพงมากใช่ไหม1,700
อืม
1,700ใช่ไหม
คือ1,700เลยเหรอ
เหล้าขวดหนึ่งแต่ไม่รู้กินเหล้าอะไร
เหล้าขวดหนึ่ง จำไม่ได้ว่าเหล้าอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็น รีบอก
แสงหรือลีนี่แหละไอ้แสงก็ลี
อืม
จำไม่ได้
ไม่แข่งก็หลี
กินขนาดจำไม่ได้ว่ากินเหล้าอะไร
เออเมาขนาดนั้นนะพี่
จำไม่ได้จริงนะครับไม่รู้ว่าเหล้าอะไร